สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ข้าราชการที่เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ร่วมรับฟังการบรรยายในหัวข้อเรื่อง เข้าใจเงินลงทุนใน กบข ผ่านระบบซูม เวลา เก้านาฬิกา นางละอองศิลป์ ยานวารี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางจันทนาทองแท้ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยปฏิบัติ เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหาอุปสรรค และสถานการณ์ด้านแรงงานในพื้นที่ ผ่านระบบซูม เวลา เก้านาฬิกา นายไกรสร ลาภตะการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ และนายพงษ์ปนเสถียรพัฒนพงษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมคณะกรรมการปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดแพร่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางละอองศิลป์ ยานวารี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงระยะที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางจันทนาทองแท้ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมกิจกรรมดำนาข้าวก้าวตามรอยพ่อ ภายใต้โครงการ ปักดำวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ ณ แปลงนาข้าวอินทรีย์บริเวณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวแควน้อย เวลา เก้านาฬิกา นางสาวราธิกุลชายคำ นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมชี้แจงแลกเปลี่ยนและหารือข้อกฎหมาย เพื่อชี้แจงประเด็นข้อหารือข้อกฎหมาย จัดโดยกลุ่มงานคดีแพ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผ่านระบบซูม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางละอองศิลป์ ยานวารี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ณ ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสมศักดิ์ คณาคำ ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกา นายนรโชคนวลศรี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมการตรวจสภาพสถานรับเลี้ยงเด็กและสถานสงเคราะห์เด็กจังหวัดเพชรบูรณ์ ณ มูลนิธิเรดิออน อินเตอร์เนชั่นแนล อำเภอเขาค้อ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายไกรสร ราบตะการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายไกรสร ราบตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ และเจ้าหน้าที่ ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องความรุนแรงในครอบครัว และได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือต่อไป เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นางละอองศิลป์ ยานวารี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานระบบพี่เลี้ยงของกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบซูม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางจันทนาทองแท้ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมมอบของเยี่ยมผู้ป่วยประกันสังคม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกา นายพงษ์ปนสเสถียรพัฒนพงษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวหทัยชนกไกรโชค นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พุทธอุทยานเพชรบุระ เวลา แปดนาฬิกา นายพงษ์ปนสเสถียรพัฒนพงษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวหทัยชนกไกรโชค นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีทางศาสนามหามงคลสามศาสนา เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นางละอองศิลป์ ยานวารี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์